สวัสดีค่ะ เบิ่งป้าเดือนถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นมันบังตึกเนาะค่ะเนาะ มันบังตึกเลยบ่ค่อยเห็นปานใด มันบังตึกไง เบิ่งกระรอกมันมากินอันของอัน ที่เพิ่นวางไว้อยู่เสาไฟ กระรอกมันมานั่งกินนั่นของเพิ่นวางไว้อยู่เสาไฟเนาะค่ะเนาะ มันลงมากินซุเช้าซุเช้ามื้อนี้ป้าเดือนมากวาดถนนป้าเดือนจั่งค่อยเห็น ก็เลยเก็บภาพมาให้เบิ่ง ไปใกล้บ่ได้มันสิแล่นหนีป้าเดือนเลยซูมภาพเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกระรอกมันกินนั่นเสาวรส เพิ่นเอาเสาวรสมาวางไว้ มันสิมีโต๊ะอยู่ตั้งอยู่ข้างๆ เขาเจ้าเอาขยะมาวางไว้ กระรอกก็เลยกินเนาะค่ะเนาะ กระรอกกิน เบิ่งพระอาทิตย์ มันบังตึกเลยบ่เห็นคักปานใดเนาะค่ะเนาะ นกหนูปูปีกก็ฮ้องหลายหลายยามมื้อเช้า เบิ่งพระอาทิตย์งามงาม บังตึก กระรอกมันกิน ไปกินสู่เช้าสู่แลงล่ะเบิ่งทรง ฟ้ามื้อนี้มืดมืด ฝนสิตกอีกอยู่มื้อนี้แต่เช้ามา คนย่างมากระรอกหนีเหรอ เมื่อกี้กำลังกินอยู่พอดีเพิ่นจูงหมาผ่านมา กระรอกเลยแล่นหนีซ้ำ เห็นคนมา กระรอกก็แล่นหนีเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพระอาทิตย์งามงาม โผล่ขึ้นยามมื้อเช้า อยู่ข้างตึก อั่น เพิ่นเอิ้นตึกอิหยังน้อเนาะ ป้าเดือนก็บ่รู้จัก นกมันบินมาเกาะอยู่ อั่น คฤหาสน์เขาเจ้า กำลังเคลื่อนตัวมาคักแล้วพระอาทิตย์ วัน ตะวันออกอยู่ทาง อั่น ตะวันตกอยู่ทางหลังกระทรวงการคลัง ตะวันออกอยู่ทาง อั่น ตึกอิหยังน้อเนาะ ลืมชื่อแล้ว ตึกหยังก็ช่างหัวมันเถาะเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนคิดบ่ออก เบิ่งพระอาทิตย์งามงาม กระรอกมันมาอีกไปพู้นน่ะ ยังบ่ทันมาเลย มันแล่นหนีก่อนเนาะค่ะเนาะ กรุงเทพก็นกหนูปูปีกหลายหลาย เอาภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ งามงาม นกก็บินหลาย เสียงฮ้องยามมื้อเช้า คือกันกับอยู่ในทุ่งในท่านี่ บรรยากาศดีดี เบิ่งพระอาทิตย์พู้นน่ะ เสียงนก ฟังเสียงนกไปเด้อค่ะเด้อ แสงพระอาทิตย์กำลังเคลื่อนขึ้น ใกล้สิโผล่ตึกแล้ว ใกล้สิโผล่ตึกใหญ่ๆแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งท้องฟ้า เมฆก็สวยสวย นั่นนกฮ้อง มื้อนี้อากาศเย็นมื้อนี้ อากาศเย็นมีลม มื้อนี้คือสิแดดอยู่ดอก แต่เช้ามาไคอยู่อากาศเย็นดี มีลมปลิวแหว่งๆ กระรอกบ่มาเลยบัดนี้ เบิ่งท้องฟ้า นกตัวนั้นมันไปเกาะอยู่สูงๆสูงๆพู้นเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะนกตัวนั้นไปเกาะอยู่สูงๆพู้นน่ะ มันบินมามันไปเกาะอยู่อั่นมืออั่นคน เพิ่นปั้นรูปคนไว้อยู่ข้างบนปราสาทเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คฤหาสน์บ่แม่นปราสาทลืม ทางนี้เขาเอิ้นคฤหาสน์ มันจับอยู่ปลายมือยกขึ้นพอดีเบิ่งเด้อ นก ง่อยต้องมองอยู่พู้นน่ะ เบิ่งดูนก ง่อยอยู่กับตรงอันนั้นเด้อปราสาทเด้ พระอาทิตย์โผล่มาแล้ว เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ฝนกำลังเริ่มตกรินแล้วเอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบายทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเบิดซุคน ร่ำๆรวยๆเงินทองเด้อค่ะเด้อกินบ่บกจกบ่ลงบารมีคุ้มครอง แผ่ไพศาล สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้า สวัสดีค่ะเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อน ป้าเดือนสิไปเฮ็ดกับข้าวเพิ่นกินก่อนมื้อนี้ นี่ป้าเดือนมากวาด ป้าเดือนมากวาดขยะ มากวาดเลาะทางเนาะค่ะเนาะ เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เบิ่งดอกอันนั้นงามงาม อันป้าเดือนนั่นจักเพิ่นเอิ้นดอกอิหยังแต่ว่าป้าเดือนก็เอิ้นเดาไปเอิ้นดอกซากุระเมื่อวานถ่ายลงก็เอิ้นดอกซากุระฮะ มันงามเนาะค่ะเนาะ เอาจบคลิปกับดอกไม้งามๆนี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ